เปิดไปเลยด้วยกันนะครับปึ๊บ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OVERZONE นะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยก็คือผมเนี่ยจะมาเปิดเป็นกล่องลุ้นบัตรสร้างห้องนั่นเองนะครับซึ่งนั่นแหละคุณผู้ชมก็คือหลายๆคนเนี่ยต้องการมากเลยสำหรับบัตรสร้างห้องเนี่ยอยากสร้างเล่นกันบ้างอยากสร้างเล่นกันซ้อมกันเนี่ยแต่ไม่มีบัตรนะครับทำไงนะครับทีนี้ผมไปเห็นเป็นเซิร์ฟนอกมาคุณผู้ชมย้ำมาเซิร์ฟนอกอีกแล้วเนาะไม่รู้ทำไมพูดถึงแต่เซิร์ฟนอกก็ต้องขอโทษจริงๆสำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับแต่ผมแบบสนใจจริงๆอ่ะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นกล่องสุ่มบัตรสร้างห้องแบบลุ้นสูงสุดคือ20ใบเลยคือแบบโอ้โห20ใบเลยนะคุณผู้ชมโอ้โหก็คือบัตรตั้งห้องเนี่ยมันจะจำกัดใช่ไหมสัปดาห์หนึ่งได้แค่1ใบเท่านั้นนะคุณผู้ชมหลายๆคนก็แบบอยากได้บัตรก็คืออยากไม่มีกิจกรรมสุ่มอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปเห็นเซิร์ฟนอกมานะคุณผู้ชมก็คือก็มีกิจกรรมสุ่มรู้สึกว่าเขามีขายไหมคุณผู้ชมสำหรับบัตรสร้างห้องแต่ราคาแพงใช่ไหมคุณผู้ชมไหนนะเขาขายว่าอยู่ตรงไหนคุณผู้ชม item ใช่ไหมนี่อ๋อ150เพชรนะครับคุณผู้ชมมันก็แพงอยู่นะครับ150เพชรปกติเนี่ย499เลยนะครับโคตรแพงเลยนี่ก็คือลดไป 70% เลยนะเหลือ150ต่อใบนะครับโอ้โหแพงมากเลยคุณผู้ชมซึ่งในกล่องนั้นเนี่ยมันมีถึง20ใบเลยนะลุ้นถึง20ใบเลยบอกเลยว่าคุ้มมากถ้าเข้าเซิร์ฟไทยยิ่งดีเลยนะผมว่าหลายๆคนเนี่ยชอบมากเลยนะครับอันนี้ก็อยากให้เข้าเซิร์ฟไทยจริงๆเลยนะครับแต่นั่นแหละคุณผู้ชมเราจะไปลองสุ่มดูก่อนว่าความเกลือมันประมาณไหนนะครับบางทีก็สุ่มไม่ได้บางทีก็คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวเราจะไปลองดูเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะลองสุ่มดูนะครับโอเคนะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปสุ่มบัตรนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มชุดนอนใหม่ดีกว่านะครับเป็นชุดนอนของเซตามะนั่นเองนะครับโลนซ่าพาจามัสปาร์ตี้นั่นเองนะคุณผู้ชม โคตรเท่ตัวนี้ก็จัดไปแล้วกันนะครับผมก็สุ่มเล่นๆไปแล้วนะครับมีโทเค็นอยู่26ก็คือมันต้องใช้โทเค็นเท่าไหร่เนี่ยคุณผู้ชมแรกนะครับใช้แค่30นะคุณผู้ชมโอ้โหก็คือถือว่าไม่แพงเลยนะครับนี่คืออะไรคุณผู้ชมผมไม่รู้เนี่ยรองเท้านี่มันมาจากไหนคุณผู้ชม เฮ้ย หรือว่าคู่กับอันนี้ไหมอ่ะ มันคู่กันไหมคุณผู้ชม เอ้ยแต่มันหลงมาจากไหนอะรองเท้าตัวนี้เนี่ยงงเลยคุณผู้ชมเอ้ยอ๋อเป็นชุดนี้อ๋อเป็นชุดเดียวกันใช่ไหม น่าจะเป็นชุดเดียวกันนั่นเองนะครับอ๋อโอเคคุณผู้ชมปะเดี๋ยวผมจะลองสุ่มไปที่600เพชรกันเลยแล้วกันนะครับขอแบบออกทีเดียวเลยนะเพราะว่าในกล่องเนี่ยในตู้มันเนี่ยมันจะมีชุดไซตามะเลยนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องแบบเอาโทเค็นไปแลกก็ได้สำหรับคนที่เกลือถึงจะเอาโทเค็นไปแลกนะครับปุ๊บนี่มาเลยนะครับเป็นกล่องม่วงนะครับมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าปุ๊บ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  โอเค ยังไม่มาเลยครับแต่โทเค็นผมน่าจะครบแล้วนะครับ32แล้วโอเคคุณผู้ชมก็โทเค็นเนี่ยใช้แค่30เท่านั้นนะครับแล้วก็กระเป๋ารู้สึกว่าจะใช้แค่15นะครับไปสุ่มอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับปุ๊บกดข้ามไปนะครับโอเคน่าจะครบแล้วตอนนี้มันน่าจะแลกได้แหละ มาเราแลกไปเลยแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บแลกเปลี่ยนไปเลยนะครับ30โทเค็นปุ๊บสุดยอดไปเลยนะครับนี่เป็นชุดนอนไซตามะนั่นเองนะครับก็เป็นแบบชุดที่เท่มากเลยเพราะว่าแบบหัวโล้นโคตรเท่คุณผู้ชมนี่ <laughs> จะเป็นทรงผมหัวล้านนะครับแล้วก็จะมีรองเท้าเป็นตีนนั่นเองนะครับเท้าเปล่านั่นเองนะครับโอเค แล้วก็นี่ก็แลกไปนะครับปุ๊บนี่ในกระเป๋า สมาคมสัตว์ประหลาดด้วยนะครับมีโบรอสนะครับนี่มีตัวราชาทะเลลึกนั่นเองนะครับนี่ราชาทะเลลึกแล้วก็ก้ามปูสัตว์ประหลาดก้ามปูนั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมก็ผมได้ในราคาเท่าไหร่เมื่อกี้ก็3ครั้งประมาณ3ครั้งนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมสุ่มไปก่อนหน้านี้1ครั้งก็โอ้โห 1,800 เพชรนะครับก็ไม่เท่าไหร่นะคุณผู้ชมเพราะเราได้มา2อย่างก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับนี่โอ้โหไม่น่าไปใส่ผ้าปิดปากเลยนะครับนี่ถ้าเอาผ้าปิดปากออกก็น่าจะเท่นะคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมก็ไม่ลีลาดีกว่านะครับคุณผู้ชมก็เป็นเจ้าของได้สำหรับชุดนอนตัวนี้โอ้โหโคตรเท่โคตรแรเลยนะครับโดยเฉพาะเท้าเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็หัววิ่งวิ่ง <laughs> ไปสุ่มกันได้นะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟนอกกันดีกว่านะสำหรับกล่องสุ่มบัตรสร้างห้องจะเป็นยังไงจะสุ่มยากหรือเปล่าแล้วก็ออกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดูดีกว่านะครับไปกันเลยเอาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องสุ่มบัตรสร้างห้องกันเลยดีกว่านะครับนี่เลยนี่เลยก็ถ้าแบบใครที่แบบไม่ชอบจริงๆผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับที่แบบนำเสนอแต่เซิร์ฟนอกก็แบบอยากนำเสนอสิ่งที่มันแตกต่างจากเซิร์ฟไทยบ้างนะครับอยากลองสุ่มด้วยนะกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองสุ่มเล่นๆดีกว่านะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมมาก็มาสุ่มเล่นๆกันดีกว่านะครับก็คือจะมีตั้งแต่1บาทนะครับ5บาท10บาทแล้วก็20บาทคือมันคุ้มนะกล่องละ60เพชรเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าซื้อขาดในเซิร์ฟไทยก็150เพชรต่อ1บาทนั่นเองนะครับเซิร์ฟนี้ไม่มั่นใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับไอเทมนะครับไม่มีขายเนาะเขาก็เลยขายเป็นกล่องนะครับโอเคคุณผู้ชมผมก็ซื้อไปเลยแล้วกันนะ max ก็คือ600นั่นเองนะครับไป600เพชรนะครับก็คือจะเป็นกล่องนักผจญภัยนั่นเองนะครับโอเค ซื้อไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับอีก400นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ400เท่าไหร่420โอเค เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าตอนนี้ผมมีอยู่กี่กล่องเอ่ยมี17กล่องนะครับโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับนี่แล้วก็ที่เหลือก็คือจะเป็นกล่องแบบสุ่มซีนปืนที่ผมเก็บไว้นะครับนี่มีกล่องนี้ด้วยโอเคเก็บไว้แล้วกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าสำหรับกล่องสุ่มนักผจญภัยนะครับนี่ก็คือจะมีตั้งแต่เป็นของนะครับตู้สุ่ม EVO นะครับนี่มีตัว Diamond Royale ตัวเลข skin ปืนนะครับมันก็หมดเวลาด้วยนะตัวนี้มันจำกัดเวลาด้วยมาเดี๋ยวเรามาสุ่มเลยแล้วกันนะครับ20ใบขอ20ใบคือถ้าใน17กล่องเนี่ยนะผมได้20ใบคือผมคุ้มแล้วนะคุณผู้ชมผมว่าผมคุ้มแล้วนะโอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาเสี่ยงกันเลยดีกว่านะครับเอ้ยมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม มาสุ่มเสี่ยงกันเลยแล้วกันนะครับไปที่1กล่องกันเลยนะครับเอ้ยผมว่าเปิด10กล่องแรกจะดีกว่านะครับไปปุ๊บนี่โอ้โห แสบตาเลยนะครับมาแบบสีส้มเลยนะครับมาขอสีเหลืองบ้างเหอะขอสีเหลืองเป็นบัตรบ้างเหอะปั๊บโอ้โหไม่มาเลยเฮ้ย 10 กล่องไม่ได้เลยคุณผู้ชมโอ้โหผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วแหละคุณผู้ชมมันไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> ทีละกล่องไปละกันนะครับป้าบนี่ได้ตัวนี่ครับโอ้ยเกินคุณผู้ชมเกินแบบนี้เกินไปแล้วคุณผู้ชมไปไปไปเดี๋ยวเปิดสลับกับกล่องปืนดีกว่านะครับไป อุ้ยขอถาวรมั่งดิถาวรมั่งดิปึ๊บ ขอถาวรเอ้ย ขอแบบถาวรสักกระบอกหนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมปั๊บปั๊บไม่มีเลยนะครับต่อกันเลยแล้วกันนะครับอีกหนึ่งกล่องนะครับปึ๊บโอ้โหไม่มาเกินคุณผู้ชม <laughs> เกินไปเอ้ยโอ้โห โอเคคุณผู้ชมเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับสำหรับ5กล่องเราจะได้หรือเปล่านะครับโอ้โหผมเติมไป 1,000 เพชรถ้ามันไม่ได้นี่คือแบบไม่น่าซื้อเลยนะครับถ้าแบบไม่ได้คือแบบไม่น่าคุ้มเลยไม่น่าแบบมาเสี่ยงอะไรแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเกินคุณผู้ชมดูดิคือมันไม่คุ้มอ่ะถ้าแบบมาสุ่มแบบนี้นะคุณผู้ชมผมไม่แนะนำนะถ้าสมมติผมสุ่มไม่ได้นะคุณผู้ชมไปเริ่มกันเลยนะครับการสร้างห้องนะครับอีก5กล่องนะครับเปิดไปเลยด้วยกันนะครับปึ๊บ อุ้ย โอ้ยได้มาแล้วคุณผู้ชมโอ้โหนึกว่าไม่ได้ซะแล้วนะครับบ่นซะอย่างเยอะเลยนะครับสุดท้ายก็ได้นะครับได้มา2ใบก็1,000 เพชร2ใบก็ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยนะครับไม่คุ้มนะครับถ้าพูดถึงในนั้นก็มันไม่คุ้มนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูบัตรกันดีกว่านะครับไหนนะโอ้โหผมได้มาหลายใบอยู่นะคุณผู้ชมนี่เป็นตัว EVO 9ใบนะครับนี่แล้วก็มีตัวหมดเวลาตัวนี้ก็คือหลายใบอยู่นะคุณผู้ชมนี่ โอ้โหเยอะนะคุณผู้ชมอันนี้น่าจะไม่เกี่ยวนะครับก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมแค่กลุ่มตรงนี้นั่นเองนะครับ9นี่แล้วก็โหได้มาเยอะอยู่คุณผู้ชมแต่พูดถึงว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มนะครับแต่ก็มันก็อยู่ที่ดวงนั่นแหละคุณผู้ชมก็คือมันไม่เกี่ยวกันบางคนก็คุ้มบางคนก็ไม่คุ้มเหมือนผมเนี่ยสุ่มอะไรก็ไม่เคยคุ้มนะครับ <laughs> ยกเว้นชุด ROG ตัวนี้ผมก็ได้มาราคาโคตรถูกนะครับคุณผู้ชมเอ้ยเซิร์ฟนี้ผมก็มีท่าปักธงด้วยนะเฮ้ยปึ๊บนี่โคตรไทยเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีหลายๆคนถามมาด้วยว่าเฮ้ยพี่ทำไมโกพี่แล้วก็เพจพี่เนี่ยมันไม่มีทศนิยมผมก็งงเหมือนกันว่ามันไม่มีทำไมในคอมมันไม่มีแต่ในมือถือผมก็น่าจะมีแหละคุณผู้ชมอาจจะแบบมันไม่เหมือนกันในมือถือกับคอมมั้งคุณผู้ชมน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ ว่ะคุณผู้ชมผมแบบมันไม่มีอ่ะผมก็งงเหมือนกันนะนี่ก็ไม่รู้นะครับมีหลายๆคนถามมาเนาะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล่องสุ่มบัตรสร้างห้องก็นั่นแหละคุณผู้ชมสรุปไว้เลยว่ามันอยู่ที่ดวงนะครับกิจกรรมของเขาก็ไม่รู้มาชั่วคราวหรือมาตลอดนะครับมาชั่วคราวเท่านั้นนะครับวันที่18จนถึงวันที่24เท่านั้นนะคุณผู้ชมโอ้โห ตั้งแต่1ใบจนถึง20ใบเลยนะครับก็น่ารุ้นอยู่นะครับคุณผู้ชมน่าสุ่มเล่นๆอยู่นะครับก็แบบใครที่แบบเพชรเหลือๆก็ไปสุ่มเล่นๆได้นะครับ <laughs> เอาว่าคลิปนี้ก็มาสุ่มให้ดูประมาณนี้เลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า